<coughs> มันบ่มียางอายจ้ะ เขามองเห็นชัดเจนแล้วเขาก็ bye bye กันหมดละค่ะว่าไซก็ยังมีอยู่เนาะพี่พี่รอนก็ยังมีอยู่นะคนที่ยังอยู่ <laughs> ข่อยก็บอกเข้าใจว่าเขาอยู่เพื่อ <laughs> อยู่เพื่ออะไรอยู่เพื่ออะไรรอให้เสียเป็นล้านถึงจะเห็นสันดานหรือเปล่าหรือยังไงเออนะอืม อ่าช่วงนี้มัน soft ลงมันไม่มันไม่ได้ soft หรอกเพียงแต่มันยืมปากคนอื่นและตอนนี้นะคะมันก็มีคนที่ออกมาพูดแทนพูดแทนโดยที่ไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรเลยเออว่าวไล่บาทว่าวแบบว่าอืม ว่าวพูดไปโดยที่ไม่มีข้อมูลหรือข้อเท็จจริงแต่ว่าวเอาเข้าข้างแบบว่าเข้าข้างแบบ น่าเกลียดมากอ่ะ ไม่ผิดค่ะมันเป็นแค่มันเป็นการให้โดยเสน่หาค่ะอืมหลานมึงอะนะ ให้โดยเสน่หาอยู่ในคุกค่ะตอนนี้ <laughs> เออนะอืมเป็นการให้โดยเสน่หาค่ะให้เขาฟ้องมาเลยค่ะดิฉันจะเป็นคนจ่ายค่าทนายให้ค่ะว่าสันเดเออ เออให้โดยเสน่หาค่ะตอนนี้อยู่ในคุกค่ะอืมนะติดยาวด้วยค่ะนะเออ <coughs> ไม่เกินสามวันจะออกมาวินอืม มีหน้าล่ะ มีหน้าล่ะมันถึงเหมือนเป็นเป็นวัวสันหลังว่ะเป็นอ่า เป็นนั่นกินปูนร้อนท้องอยู่ตลอดเวลาคือกลัวที่กลัวคนสนิทหรือกลัวคนคือคือเป็นคนระมัดระวังตัวเองกูก็ว่าถึงว่าอยู่มึงระระมัดระวังอะไรนักหนาวะอ๋อแต่ละเรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองมันกลัวความจะแตกในเรื่องของการที่มันไปหลอกไปลวงไปพูดไปขอคนอย่างนี้นี่เองมันถึงกลัวเออแล้วก็เป็น เหมือนกับว่า เว้นระยะในการคบเพื่อนหรือว่าอะไรเออจะไม่ให้เข้าบ้านจะให้ไม่ให้อันมาสนิทสนมมากเกินไปเพราะอย่างนี้นี่เองเนาะเออใช่ไหมกลัวคนอื่นจะรู้ใช่ไหม อ๋อค่ะ มีชนะมีชนะติดหลังถึงได้ระแวงอยู่ตลอดเวลากลัวว่าคนนั้นจะอ่าเอาไปนินทากลัวว่าคนนี้จะเอาไปพูดให้คนนั้นฟังอะไรอย่างเงี้ยกลัวรู้ความจริงเออก็เลยประมาณว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ระแวงคนรอบข้างอยู่ตลอดเวลาอันที่จริงแล้วน่ะอ่า อ่าความคิดของมันน่ะมันไม่ได้คิดแค่ว่าว่าเขาจะมาหาผลประโยชน์หรืออะไรกับมันหรอกแต่มันกลัว ความจริงจะเปิดเผยมากกว่าเนาะอืมค่ะ ก็เพราะนางเอ่อก็เพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นเข้าบ้านกลัวเอ่อกางเกงในกองอยู่ในห้องน้ำ เพราะไม่มีเวลาทำความสะอาดอ่านะกระซิกโพดโพดโดเด้อเออเนาะแม่นบ่ล่ะอืม ค่ะ อ๋อสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะอืม อ่ามีอะไรหรือเปล่าโอ้มาเว้าถึงเรื่องนิทานเรื่องอีหยวกเน่าอืมมาพูดนิทานอีอีหยวกเน่านะคะเออผู้สาวลือสาวซาอืม สาวอันแม่เลี้ยงเดี่ยวสาวลือสาวซาเนาะเออไปสร้างไปสร้างวีรกรรมค่ะสร้างวีรกรรม สุดยอดว่ามีใครได้เฮ็ดได้คือมันจ้า นะคะอืม คอยบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกันกันยังเงืดจ้าโอ้ยค่ะอืม ช่างตั้มไปไหนคะนี่เด้ช่างตั้มเข้ามาแล้วอืมเกินความคาดหมายว่าผลิตแม่นพี่มีนโอ้ข่อยละเงืดหลายข่อยก็บ่คิดว่าสิเป็นขนาดนี้เด้ อืมตอนแรกก็นึกว่าจะมีแค่อัน อ่าการสนับสนุนคือไม่คิดว่ายอดเงินจะเยอะขนาดนี้เนาะแต่ว่าอ่าก่อนหน้านั้นอ่ะก่อนหน้านั้นที่มีพี่ๆที่ที่เอ่อมีปัญหาแล้วก็ออกไปอ่ะเออก็หลายคนอ่ะยอดนั้นก็น่าตกใจแล้วนะอืมมีการนั่น ซื้อสนับสนุนสินค้าบ้างหรือว่ามีการนั่นช่วยอันส่งเสริมในเรื่องของอาชีพในเรื่องของอะไรอ่าการลงทุนพวกเนี้ยมันก็น่ามันก็น่าตกใจแล้วนะไอ้ตรงนั้นอ่ะเออเป็นบอ <coughs> มาที่นี่มา มาเจอรายล่าสุด เออเด็ดมากอืมนะน่าจะล้านเลยแหละถ้าไม่นับเงินสดน่ะอันนี้แค่สลิปนะนะแค่สลิปยังเจ็ดสิบเจ็ดสิบสามอ่ะรายการอ่ะ เออใช่ไหม อะไรขนาดนั้นล่ะ ค่ะ ป้าน้อยสวัสดีค่ะอืม เราก็ตกใจเด้ว่าเออเขาก็เป็นขนาดนี้เนาะแล้วมีการพูดเอาดีเข้าตัวไม่ไม่อยากทำเหมือนคนนั้นไม่อยากทำเหมือนคนนี้เออจังสันจังสิมึงอะกว่าเขาอีกมึงอะกว่าเลยอ่ะเออนะเขายังมีความเขายัง ยังมีความสำนึกอยู่นะเขาไม่ได้อะไรขนาดนั้นใช่ไหม นี่โบสำนึกเลยจ้าขอได้แล้วขออีกขอขอแล้วขออีกขอแล้วขออีกอยู่จน ป๊าดยอดเงินนะตอนนี้นะเออ ตอนนี้มีคนออกมาท้าทายออกมาถามว่า ยอดล้านเอามาจะใส่อืม ยอดล้านเอามาจะใส่เอามาจะใส่ เดี๋ยวเขาก็มาเปิดเผยแหละและตอนนี้ก็มีเอ่อเขาเรียกอะไรนะมี มีแชทหลุดใช่ไหมอืม อยากได้ยินว่าอยาก เอ่ออยากให้เองเอ่อสะท้อนใจใช่ไหม นี่แหละ แทนที่จะขอบคุณขอบขอบบุญขอบคุณเขาเนาะยังยังมาเว่าจังสี่เนี่ยแม่อืมถ้าเราเป็นเจ้าของเงินอะเรา จุกนะแม่จุกเนาะอืม นะ โตตอนมันเลยบ่จ้าแม่นตอนมัน <laughs> กับบ่สาวสู้นาง เออ บ่ได้แม่นคอยสู้บ่ได้อืม ขอจนลืมทำมาหากินขอจนทิ่มหดอาชีพเก่าบ่เฮ็ดแล้วกับการเกษตรว่าซั่นเด้เออขอทุกเส้นทางแม่นไม่ว่าจะเป็นเอ่อขอ ค่าน้ำมันก็ยังขอ ค่าไป <laughs> เขาเว้นกรรมเขาละเวรกรรมเขามีต่อกันเยอะเนาะเออพูดถึงคนที่ส่งให้อะนะแม่อืม เขาก็สิว่าว่ากูเป็นอีหยังกับเขาวะ <laughs> อันผู้ให้ก็คือให้ค่ะให้กระดอกกระเดี่ยแท้แม่นบ่อืม นะคนให้เขาคิดยังไงถึงให้ขนาดนั้นวะ เอาเป็นเอาไปเอามาก็เลยกลายเป็นภาระที่ตัวเองต้องรับผิดชอบน่ะเขาขอเมื่อไหร่ก็ต้องโอนให้เขาอย่างนี้ใช่ไหมหรือยังไงอ่ะเออข่อยก็งึดอันนี้นะแม่ คันบ่ให้ก็สิเครียดอีกสวัสดีคันบ่ให้ก็บ่คุยนำอืมไลน์ไปก็สิบ่อ่านจังซี่เหรอก็เลยเลยต้องง้อ โดยการโดยการโอนให้เรื่อยๆอย่างนี้เหรอคะ ไปงึดเด้งึดข่อยงึดจนหัวสิแตกคนให้ก็ได้อืมแต่ว่าพูดถึงนะเขาก็คงจะไม่เดือดร้อนเขาคงจะ มีมากพอสมควรนั่นแหละเขาจะเขาถึงได้ให้ขนาดนี้ใช่ไหมเออ <coughs> เขาก็เขาก็สิมีมีของเขาหลายอ่ะล่ะเขาจึง ให้ผู้อื่นได้หลายปานนี้ถ้าเป็นเราเราอ่ะอืม เราต้องคิดถึงครอบครัวเราก่อนแม่นบ่เออคิดถึงครอบครัวคิดถึงพ่อคิดถึงแม่เราก่อนก่อนที่จะให้คนอื่นใช่ไหมอันนี้ไม่รู้เป็นใครมาจากไหนคือให้แบบไม่ได้ แล้วไม่รู้ว่าผลประโยชน์คืออะไรด้วยไงเออใช่ไหม